โอ้ยดกแท้ดกแท้พี่น้องมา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 เก็บหมากกะทันขอเอิ้นหมากกะทันน่ะลูกพุ่นลูกพับนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า กำลังเฮิมพี่น้องกำลังเฮิม อือหือนี่อะไร เราก็เรียกลูกใหม่สิ ลูกไม้มันเยอะแยะ โอ้ยร่วงจับแรงๆก็ร่วงหมด อืม อืมไม่มีเปรี้ยวเลยอ่ะ หวาน ไม่มีเปรี้ยวเลยพี่น้อง อืม ดกมาก เก็บไปกินไปบ่นไปอร่อย แอปเปิลต้นนี้ก็ดกปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่เด้อพี่น้อง โอ้โห ดกมาก ดกจริงๆ พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์เหลืองพันธุ์นี้พันธุ์นี้ถ้าสุกก็จะเป็นพันธุ์แดงพี่น้องหลายมันหลายต้นปนกันเนาะ เอามาทายข้างหลังข้างหน้าทางเป็นทางยางนะพี่น้องเป็นทางยางตรงข้างโน้นนะ แต่วันนี้มาทายข้างหลังนี้นี้นี้อ่า เจ้าตัวห้องห้องเมื่อวันเมื่อกี้เนี่ย เขาตัวใหญ่จัง สุกหมดแล้วนี่ สุกแล้วสุกแล้วนี่เอาไปมันก็ดองไม่อร่อยอีกแล้วเพราะมันหวานมันไม่มีเปรี้ยวเลย มันดองอ่ะ ดองมันต้องมีเปรี้ยวด้วยมันถึงจะอร่อยพี่น้อง อันนี้มันสุกหมดแล้วมันหวาน อ่ะพันแดงพันแดง อืม พันแดงมันยังไม่สุกแดงมากมันยังไม่แดงเต็มที่ แต่ก็หวานแล้วพี่น้อง หวานแล้วนะ อืม อือหือ เยอะแยะตามทางทางพี่น้องเอ้ย กินมาหวานมาไหวแล้ว อร่อยยังไงก็กินอิ่มมึงก็เบื่อเป็นได้พี่น้องมันหลายหลาย <laughs> โอ้ยอยากไปอยู่บ้านเฮาได้เนาะจังสิเนาะไปปลูกบ้านเฮาได้บ่เนาะ บ้านเฮาเนี่ย ลืมหมากกะทันไปเลยนะนี่ <laughs> ลืมหมากกะทันไปเลยแหละ <laughs> เพราะอันนี้มันอร่อยกว่าหมากกะทันเด้ หมากกะทันนำทางบ้านเฮา อันนี้ก็จะพันแดงนะมันยังไม่สุกเต็มที่มันก็จะไม่แดง ยาวไปเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอีกฝั่งทางนู้นถ้าเดินไปฝั่งทางนู้นก็เป็นหนทางเนาะ แต่นี่มันมีคนมันมีคนเดินออกกำลังกายช่วงนี้อากาศดีแล้วก็ อ่าคนเขาชอบเดินออกกำลังกายกันพี่น้อง แล้วก็นี่เราก็เดิน ดูนกชมไม้ชมวิวเชอร์รี่ก็ต้นใหญ่แล้ว ต้นใหญ่มากแล้วเชอร์รี่น่ะเดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ จะไอ้นั่นแล้วมันใหญ่มากเขาก็เริ่มเริ่มจะตัดกันนะ ร่มรื่นดีมากกับพี่น้องจ้า ร่มรื่นร่มรื่น ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วเมื่อก่อนนี้ถ่ายคลิปก็ยังมาเก็บกินอยู่ เชอร์รี่ต้นนี้ก็ร่วงหมดแล้วมันวายแล้ว ต้นเชอรี่วายแล้วพี่น้อง เดินลัดสนามหญ้าไปนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็ถึงซอยบ้านแล้วนนแดงๆนนซอยบ้าน ถ่ายบ่อยอยู่เด้ทางนี้น่ะ <laughs> ถ่ายหน้าผลไม้เนาะก็ถ่ายทุกปีได้พี่น้องบ่แม่นคลิปซ้ำกันเด้อคลิปใหม่ตลอด แต่ว่ามันไม่มันก็เป็น มันวนเวียนเป็นปีๆของมันหน้าผลไม้หน้าเห็ดหน้าอะไรไปอย่างนี้นะเออ มันก็วนเวียนไปเนาะ แล้วก็เดินเชอรี่ต้นนี้ไม่มีลูก แห้งหมดแล้วมันวายหมดแล้วพี่น้องเอ๋ย เนี่ยมันวายหมดแล้ว เชอรี่ มันแห้งมันวายหมดแล้ว มันสุกเต็มที่แล้ว ไม่เป็นไรหรอก มีเยอะแยะที่จะกินถ้าจะกิน กินได้หมด เห็ดอะไรอีกล่ะ เต็มเลย กินได้ไหมนะ เห็ดขึ้น ถ่ายไว้ก่อน ไม่รู้จักจะไม่กินได้พี่น้องเด้อ เห็ดเบียร์ เห็ดเบียร์เห็ดเบียร์ ลูกพุ่น ลูกพับลูกไม้ลูกแพร่ <laughs> เรียกไปทุกลูกเลย เราจะไม่เดินไปทางโน้นละ หลังบ้านก็บรรยากาศดีเราก็เดินบ่อยอยู่เนาะ เดินไปหน้าบ้านดีกว่า หมู่บ้านของเรา มันก็เป็นตามซอยซอยเนาะเป็นซื่อเป็นซอยไปแต่ละซอยนู้น อืม ต้นอันนี้นะชอบนะพี่น้องมันเป็นคล้ายๆร่มอ่ะ ถ้าเราตัดแต่งแล้วมันก็จะเป็นร่ม แล้วก็พอถึง หน้าดอกไม้ก็ดอกไม้สวย หน้าลูกมันก็แดงสวยเสียวต้นเนี้ย ที่เขาชอบปลูก เนี่ยต้นเนี้ย ต้นคันยูต้นคันยู <laughs> ผู้ใดเนาะหูจักบ่เนาะคันยูนี่เนาะ คันยูหรือว่าล่มนี่แหละจ้า ขายมั่งลาวอ่ะอีสานมั่งเออนี่เดี๋ยวอีกหน่อยลูกก็จะแดงเต็มต้นน่ะสวยอีกเนี่ย กินไม่ได้นะพี่น้อง <laughs> แต่มันสวยไง อันนี้มันมันหนามากลมมันมามันก็เอียงนะพี่น้อง เพราะว่าใบมันหนามากช่วงนี้ มันหนักไง อ่า เดี๋ยวก็มีรถมาตัดมาแต่งเขามาตัดหญ้าแล้วเนี่ย โอ้ทางที่เราเดินมา เขามาตัดหญ้าแล้ว เขาก็เดินเดินเที่ยวกันนะเหนื่อยเราก็พักถังขยะเราก็มีให้ เออ กลางคืนก็มีไฟตาม ตามถนนนี่แหละจ้ะ มีไฟ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีวัยรุ่นเขาจะเดินเที่ยวเดินเตะตอนตอนกลางคืนหรอกจ้ะพี่น้องจ้ะ เดินเข้าบ้านเราแล้ว ริมสุดนู่นแหละบ้านเรา ไปใส่หลังคาสีแดงนะ เดินเข้ามา อ้าวก็มีเด็กมา อ้าวไปทางโน้นเออเขาหลีกเลี่ยงเรา ตรงนี้ก็เด็กๆเขาจะมาเล่นกันชอบเล่น ช่วงนี้ช่วง summer บางทีบางบ้านเขาก็ไอ้นั่นน่ะอ่าอะไรนะ บางบ้านเขาเออ พาลูกไปเที่ยวนอกสถานที่อ่ะอืม สถานที่ท่องเที่ยวเป็นสวนสนุกหรือว่าสวนน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเออสวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากไปสวนสัตว์อีกนะไม่ได้ไปนานแล้วนะไปหลายครั้งแล้วล่ะ แต่ว่าเขาก็ปรับแต่งเนาะ ชวนลูกไปเขาไม่ไป <laughs> เขาไม่อยากไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วอ่ะ <laughs> เขาโตแล้ว <laughs> เอาแค่นี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องเดินไปถึงบ้านหรอกเนาะ หรือว่าเราจะเลี้ยวมาข้างหลังบ้านดีกว่า หน้าบ้านมันมี มีคนมีรถ เราจะเดินมาข้างหลังบ้าน ข้างคลองนี่แหละ บายบายค่ะพี่น้อง